นี่คือแบบ part แรกที่เราเริ่มเรียนก็คือ
ค่ะ
ปรับฐานก่อน
ปรับฐานเนาะครั้งที่หนึ่งปรับฐานพอครั้งที่สอง
ใช่
เรียนครั้งที่สองแล้วเดือนละครั้งเนาะพอทำงานเสร็จปรับฐานเสร็จครั้งที่สองเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ คือเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลมากกว่าค่ะครั้งที่สองใช่ใช่ค่ะวิเคราะห์เชิงลึกแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลมันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ทรัพย์นั้นๆแล้วก็การจะจัดการทรัพย์นั้นๆยังไงเพราะว่าอสังหาเนี่ยมันเป็นทรัพย์ชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะมันมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างมากมายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือว่าเจ้าของทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
วิเคราะห์เชิงลึกเนาะ ค่ะ
การจะใช้เงินเล่นกับทรัพย์ชิ้นนี้ค่ะ จะต้องมีมากกว่าหนึ่งแผนไม่ใช่ว่าคุณมองภาพว่าอะใช้แผนเดียวแล้วถ้าเกิดแผนสำรองคุณคืออะไรเนี่ยค่ะคือสิ่งที่มันจะได้มากกว่ามากกว่าที่เราอ่ะคิดเองคนเดียวแล้วก็จัดการด้วยตัวคนเองเหมือนกับว่าเรามี
ค่ะ ค่ะ
mentor คอยคอยปรึกษาเราไปตลอดทาง
ค่ะ
ค่ะก็คือนำทรัพย์เนี่ยมาวิเคราะห์ ทรัพย์ที่เราเลือกมาเนี่ยค่ะจะถูกสแกนสแกนล่อนออกมา ล่อนออกมาจนมันเหลือชิ้นที่ดีที่สุดอย่างอย่างที่บอกว่าชิ้นวันแรกที่ไปลงทรัพย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สาเลยต้องบอกก่อนว่าสาสแกนไปได้ประมาณร้อยทรัพย์ พอร้อยร้อยทรัพย์ปุ๊บเนี่ยค่ะ เราเริ่มเราเริ่มหาเราเริ่มหาตัวที่ดีที่สุดซึ่งเวลาที่เราวิเคราะห์ที่อาจารย์สอนเรื่องของการวิเคราะห์ค่ะมันจะมีปัจจัยการต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวราคาของทรัพย์ตำแหน่งที่ตั้งหรือว่าอายุของทรัพย์ชิ้นนั้นๆกลุ่มลูกค้าของเรา
ค่ะ
การตลาดอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีหลายๆเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
การวิเคราะห์ของอาจารย์นะคะ กว่าจะล่อนจากร้อยมาเหลือหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ทำวันเดียวจบ
ค่ะ
เราทำกันประมาณเป็นเดือนนะคะใช่ค่ะ
ใช่ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมมันจะต้องเรียนเดือนละครั้งเพราะมันไม่ใช่มาคุยกันเสร็จแล้วก็จบมันก็ต้องคุยกันเสร็จแล้วคุณสาก็ก็เราเรามีงานมีการบ้านที่คุณสาทำมันถึงจะตกผลึกกว่าจะได้ทรัพย์ชิ้นนี้หรือการที่เราจะตัดสินใจซื้ออะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะค่ะใช่
มันก็เลยเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ทำไมบางคนถามบีว่าทำไมเรียนต้องหกครั้งทำไมจะมาเรียนอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้
อือฮึ ค่ะค่ะ
คือบีกำลังจะอธิบายว่าคือเราไม่ได้บอกคืออย่างที่คุณสาพูดตั้งแต่แรกคือเราบอกถึงวิธีการทำวิธีการที่เราจะเดินไปเพื่อที่ว่าเมื่อเราเรากับคุณอ่ะไม่ได้เรียนคอร์สกันแล้วอ่ะไม่ว่าเจอเจอทรัพย์เล็กทรัพย์มีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราจะเดินได้เราเราจะทำได้เอง
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
เนาะนั่นแหละคือเหตุผลว่ามันมันทำไมมันถึงยืดเยื้อทำไมมันถึงนานจังแต่ว่าจริงๆแล้วหกเดือนก็ไม่พอเนาะ
ไม่พอค่ะ
เราก็คุยกันเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค